สวัสดีโซเชียลแคม วันนี้จะสอนแต่งหน้าแบบแต่งมุกแบบเอวิสแบบงานนอก งานนอกนะไม่ใช่คอนเสิร์ตเลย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  เอวิสสำคัญจุดเด่นก็ต้องมีคาราเราเรา เขามันต้องเอาเวอร์เข้าไว้ มันต้องกรีดแบบยาวๆใช้ไปเถอะใช้แม่งให้หมดใช้เยอะๆไม่ใช่ของเรายืมเขา นี่ปาดปาดปาด เอ้ย จริงๆมันต้องเข้มกว่านี้นะมันต้องเข้มสังเกตดูดูดูตรงนี้ดูตรงนี้ โอ้โหผมก็ยาวซะเหลือเกิน ผมนั่นนะไม่ใช่หมอยเห็นยุ่งๆนี้นะ ปาดเข้าไป ปาดเข้าไป ในเวลาที่จำกัดเราต้องแบบเอาแบบเอาให้ไวที่สุด อันนี้เขาเรียกว่าเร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 า ข้างขวาได้แหละเดี๋ยวเอาข้างซ้าย ช่วงเวลาหนึ่งเพลงนะสามนาทีเราต้องทำให้เสร็จ ลักษณะมันใช้ของถูกไงเนี่ย โอเค
ไอโบ ไอโบมาด้วยไอโบเอามาด้วย ไอหนูอ่ะอันนู้นอ่ะ
มันไม่ค่อยดีแต่แต่ถ้าจะให้ดีจริงๆมันต้องมันต้องใช้เขม่าท่อรถหกล้อ อันนี้มันไม่ค่อยออกอะนะ แต่ถ้าเมื่อก่อนเมื่อก่อนหน้า หน้าเละมันใช้ได้แต่ตอนนี้มันหน้าดีแล้วไง ส่วนมากก็จะมีแต่ของฟรีนะ แบบแบบใช้ไปเถอะ
ดูขวดเดโบด้วยล่ะ
ว้ายอันนี้สีเหลือง <laughs> ถ้าได้สีแดงอีกทีมึงตีกันตาย เอาเนี่ยเนี่ยนะเนี่ย หรือถ้าเพื่อนๆนะไม่อยากไม่อยากแบบมันช้าใช่ไหมเพื่อนๆอยากได้ไวๆใช่ไหม ไม่ต้องหาอะไรยากเขม่ารถหกล้อโอเคเยี่ยม เปิดทีเดียวนะแล้วก็มาเน้นตรงขอบตา ตาเอ เอ โอ้โหรำคาญผม มันต้องเขย่า ถึงยังวะ
ต่อไปใครอะ
ของฟรีใช้ไม่ได้อ่ะแบบมันใช้ไม่ได้อะไม่ไม่ถูกกันหน้า เอ๊ะมันต้องแบบนี้
ทำปากไว้ดิ
ผู้หญิงทุกคนนะกว่าจะสวยได้เนี่ยมันต้องขี้เหร่ผ่านการขี้เหร่มาก่อนเวลากรีดตานะมัน ถ้าถ้าจะแบบ ถ้าจะแบบให้สวยแต่หน้าตาดีๆมันทำไม่ได้ไงแบบ อย่างงี้มันไม่ได้มันมันมันต้องขี้เหร่ก่อนแบบต้องต้องแหกตา เอาประมาณนี้ก่อนเวลามันมีน้อยแต่แบบ ปากมันต้องแดงๆเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนขอดูอุปกรณ์ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวก็ดูอุปกรณ์ อันนี้อันนี้เขาเรียกว่ามุม มุม อ๋อมันอยู่ไหนวะเนี่ย อ่าโอ้โหแรมเลย เราต้องปานีตเวลาทาลิปสติกเราต้องปานีตแบบ กีบต้องเป็นกีบกับกระจับ นางงามอายต้องแต่งหน้าแบบนี้เพื่อนๆจำมาไว้ใช้นะเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวเจอกันในหน้าเวทีขอบคุณจ้า